มาแล้วย่า
อยากกินแอปเปิ้ลไม่เคยได้กินเลยโอ้โหก็จะมาได้
นี่ไงแอปเปิลน่ะ
เอาน้ำแอปเปิ้ลสิ
น้ำแอปเปิลเราก็ทำได้เพราะผมมีแก้วปั่นอัตโนมัติแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องไปเสียบปลั๊กก่อนแล้วกำลังอ่ะไม่ได้แพ้กับเครื่องใหญ่เลยนะครับเป็นของแบรนด์ Yotex ครับเดี๋ยวผมจะทำน้ำแอปเปิลให้คุณย่ากิน ชิ้นประมาณนี้ครับกำลังดีเอาใส่เข้าไปในเครื่องได้เลยครับ
พอแล้วไม่ต้องเยอะ
อืม อืมประมาณนี้ครับจากนั้นใส่ให้ลงล็อกได้เลยข้อดีคือคุณสามารถพกติดตัวไปได้ทุกที่ต่อให้ผมจะพลิกอย่างนี้มันจะไม่มีการรั่วซึมเพราะซีลเขาออกแบบมาดีพกพาได้ทุกเมื่อเวย์โปรตีนก็ทำได้นะครับจากนั้นก็กดสองทีได้เลยครับ ในระหว่างนี้เราก็ไปทำอย่างอื่นได้เดี๋ยวระบบเขาหยุดให้เอง ได้แล้วย่าจะกระดกกินหรือจะเอาเป็นเทแก้ว
เอาเทใส่แก้ว
เทใส่แก้วนะโอเคจริงๆกระดกกินได้ด้วยนะนี่ดูน้ำแอปเปิลครับ โอ้
ได้กินสักทีทำด้วยตัวเองดีกว่าสนใจจิ้มที่ตะกร้าเลยจ้า